Thairubik Solve your cube, Solve your life.
วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการเล่นรูบิค Redi Cube ขั้นตอนที่1นะครับ ก็คือขั้นตอนของการทำหน้าสีขาวให้เต็มพร้อมด้วยชั้นที่1นะครับ วิธีการครับผมอย่างแรกเลย ให้เราหาชิ้นมุมสีขาวก่อนนะครับ2ชิ้นแรก อย่างอันนี้เนี่ยเห็นไหมครับผมเจอแล้ว2ชิ้นแรกนะครับ ให้เราจับไว้เลยครับผม2ชิ้นแรก ทีนี้ให้เราหาอีก2ชิ้นที่เหลือนะครับ ว่าอยู่ทางไหน อย่างอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับจำไว้ว่า2ชิ้นที่เหลือจะต้องอยู่ ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ พอเราเจอ2ชิ้นแรกเราก็ดูข้างๆเลยครับ ว่ามันเป็นสีเหลืองสีขาวหรือเปล่า อย่างถ้าสมมติว่าเราไปทางซ้ายเนี่ยเราเห็นว่าเป็นสีเหลืองแสดงว่ามันไม่ใช่ครับเราก็ไปทางขวาแทน พอเราเจอ4ชิ้นแล้วครับผมเราก็จะรู้แล้วว่าด้านสีขาวจะต้องอยู่ยังไงนะครับ ก็คือพอเราเจอ4ชิ้นตรงนี้ ให้เราหัน4ชิ้นตรงนี้เนี่ย พลิกลงไปข้างล่างแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ จากนั้นครับผมขั้นตอนแรกเลยให้เราพลิกสีขาวให้อยู่ชั้นล่างทั้งหมดครับ วิธีการก็คือบิด แค่นี้เองนะครับ บิดเห็นไหมครับ ก็บิดไปทุกด้านเลย ก็บิดไป จากนั้นเราก็จะทำการเก็บ ชิ้นขอบสีขาวนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าชิ้นขอบ ตรงนี้เราจะเรียกว่าชิ้นมุมนะครับ ชิ้น center ไม่มีนะครับ ชิ้นแกนไม่มี เราก็จะทำการเก็บชิ้นขอบสีขาวพร้อมด้วยชั้นที่1ก็คืออย่างเช่น ตรงนี้ครับผม ช่องว่างตรงนี้จะต้องเป็นสีขาวกับสีแดง เพราะว่า ชิ้นที่อยู่ข้างมันเนี่ยเป็นสีแดงเห็นไหมครับ แสดงว่าตรงนี้ก็จะต้องเป็นขาวแดง ทีนี้วิธีการเก็บเนี่ย ก่อนที่เราจะทำการเก็บชิ้นขอบลงไปข้างล่างเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือหาชิ้นขอบนั้น แล้วก็บิดให้ชิ้นขอบนั้นเนี่ย มาอยู่ใกล้กับช่องว่างที่สุดนะครับ แสดงว่ามันต้องอยู่ตรงไหน ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้ ตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ครับผมนะครับจำไว้นะครับ ก็คือมันจะต้องอยู่3ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็หาขาวแดงก่อนเลยว่ามันอยู่ตรงไหน หาเลยครับ ขาวแดงอยู่ตรงนี้ครับผม มันอยู่ใกล้เกินไปนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการ หลักการง่ายๆก็คือให้เราหันช่องว่างที่เราจะทำการเก็บเนี่ย เข้าหาตัวเองก่อนเลย แล้วก็เราจะต้องทำให้ ชิ้นขาวแดงหรือชิ้นขอบที่เราต้องการเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการยกให้ชิ้นนี้เนี่ย มาอยู่ชั้นบนก่อน วิธีการครับ ให้เราหันชิ้นที่เราต้องการจะยกเนี่ยเข้าหาตัวก่อนนะครับ จากนั้นก็บิดขึ้นไปครับผม ก็คือจะบิดซ้ายขึ้นก็ได้ จะบิดขวาขึ้นก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ เราแค่บิดขึ้นไปแค่นั้นเอง ถ้าสมมติว่าเราบิดซ้ายขึ้นนะครับ พอเราบิดซ้ายขึ้นเสร็จปุ๊บ นะครับ ซ้ายล่างขึ้น เราก็บิดซ้ายบนขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ด้านบน แต่พอเราบิดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราอย่าลืมที่จะบิดซ้ายล่างเนี่ย ลงกลับเหมือนเดิมด้วยนะครับ จำไว้ว่าชิ้นมุมของ ชั้นล่างเนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะที่ถูกต้องเสมอนะครับ ตรงนี้นะครับจำไว้นะครับ สีขาวตรงนี้จะต้องหันด้านนี้เสมอนะครับ พอมันขึ้นไปด้านบนแล้วครับ ก็แสดงว่ามันอยู่ใน ที่ที่ใกล้กับช่องว่างที่มันจะใส่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการการใส่นะครับ มันจะมี2กรณีครับผมวิธีการใส่มีแค่2กรณีเท่านั้นเอง กรณีแรกครับเป็นกรณีที่ สีขาวอยู่ชั้นบนนะครับส่วนกรณีที่2เป็นกรณีที่สีขาวอยู่ด้านบน แบบนี้ครับ จำไว้ว่าตรงนี้คือด้านบนตรงนี้คือชั้นบนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของชั้นบนกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นชั้นบนแบบนี้นะครับ เราจะใส่มันตรงนี้ใช่ไหมครับผม ให้เราใช้หลักการแบบนี้ครับคือเราจะต้อง ทำการจับคู่2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นกรณีที่อยู่ชั้นบนเนี่ย มันจะมีหลักการว่า ในการใส่ชิ้นขอบลงไปในช่องว่างเนี่ย เราจะต้องทำการพลิกให้ชิ้นมุมเนี่ยอยู่ในชั้นที่1ก่อนนะครับก็คือ อยู่ในชั้นที่1แบบนี้หรือไม่ก็ อยู่แบบนี้นะครับแล้วแต่กรณี วิธีการดูให้เป็นกรณีไหนเนี่ยให้เราดูแบบนี้ครับถ้าเป็นกรณีสีขาวอยู่ชั้นบนนะครับ ชิ้นมุมสีขาวข้างล่างเนี่ย จะต้องอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็คือ ให้เราหันมุมเนี่ยเข้าหาตัวแบบนี้แล้วกันง่ายๆก็คือหันให้มันเฉียงๆแบบนี้นะครับ แล้วเราดูว่า ชิ้นขาวแดงหรือชิ้นที่เราต้องการจะใส่เนี่ยอยู่ทางขวาหรือทางซ้าย อันนี้เป็นกรณีชั้นบนนะครับอย่าสลับถ้ามันอยู่ทางขวา ชิ้นขาวตรงนี้เนี่ยจะต้องอยู่ทางซ้ายก็คือจะต้องอยู่ในชั้นที่1ทางซ้ายเราจะต้องบิดแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ทางซ้าย ชิ้นมุมสีขาวตรงนี้ก็จะต้องอยู่ทางขวาน่าจะเข้าใจกันนะครับก็คือดูแบบนี้เลย มันมีหลักการง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่า สีขาวอยู่ทางขวาเนี่ยพอเราใส่ ชิ้นนี้เข้าไปเนี่ย มันจะพลิกครับผมมันจะไม่ถูกต้อง มันจะผิดเลย มันก็เลยต้องใช้หลักการที่ว่า ถ้ามันอยู่ด้านบน ขาวอยู่ทางขวา มุมขาวจะต้องอยู่ทางซ้ายครับผม พอมันอยู่ทางซ้ายเสร็จแล้วก็บิดให้ชิ้นนี้เนี่ยลงไปตรงนี้ครับผม บิดเข้าหา ตัวมุมตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นสีเดียวกันแล้วเห็นไหม แล้วก็บิดลงไปได้เลยเห็นไหมครับนั่นคือหลักการ นั่นเป็นกรณีแรกต่อไปกรณีที่2เป็นกรณีที่อยู่ด้านบนนะครับอันนี้ ตรงเป๊ะเลยครับอยู่ด้านบนนะครับ พอมันอยู่ด้านบนเนี่ย มันก็จะมีหลักการที่แตกต่างนิดนึงจากเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกไปก็คือการจะใส่เนี่ยให้เรา บิดชิ้นมุมเนี่ย เข้าหาตัวแบบเฉียงก่อนเลยนะครับชิ้นมุมที่มันอยู่ใกล้ๆครับ แบบเฉียงก่อนเลยนะครับ ทีนี้เราก็ดูถ้ามันอยู่ด้านบนเนี่ย แล้วก็ กรณีที่มันอยู่ทางซ้ายของชิ้นมุมนะครับ เราจะต้องบิดให้ชิ้นมุมเนี่ยสีขาวเนี่ยอยู่ทางซ้ายนะครับแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเห็นไหมครับก็เอาลงเดี๋ยวผมจะย้ำอีกนิดนึงนะครับก็คือ กรณีแรกเมื่อกี้นะครับกรณีแรกเป็นกรณีที่ อยู่ชั้นบน พออยู่ชั้นบนเนี่ย มีหลักการว่า ถ้ามันอยู่ทางขวาของชิ้นมุม มุมขาวจะต้องอยู่ทางซ้าย แล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้ากรณีเป็นว่า มันอยู่ด้านบนนะครับ ถ้ามันอยู่ทางซ้ายของชิ้นมุมนะครับ เราจะต้องบิดให้มุมขาวเนี่ยอยู่ทางซ้าย แล้วก็บิดใส่เข้าไป แล้วก็เอาลง นะครับ แค่นั้นเองเราก็ทำชิ้นต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ส้มขาวดันอยู่ตรงนี้แล้วก็พลิกขึ้นไปก่อน นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ ดูว่ามันจะลงตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นกรณีชั้นบนแสดงว่าจะต้องทำให้มุมขาวเนี่ยอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็ใส่เข้าไป ต่อไปครับสีน้ำเงิน มันอยู่ชั้นที่2ครับผมซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการเราต้องทำให้มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับ เราก็บิดขึ้นแค่นี้เอง อันนี้เป็นกรณีด้านบนครับ ถ้าเป็นกรณีด้านบน แล้วก็หันมุมเข้าหาตัว มันอยู่ทางซ้ายของมุมครับ แสดงว่าเราจะต้องทำให้มุมขาวเนี่ยอยู่ทางซ้ายด้วย จากนั้นก็เก็บชิ้นนี้เข้าไป แล้วก็เอาลง นั่นก็คือขั้นตอนที่1ของ Redi Cube นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ